สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับพร้อมทีมงานเนาะได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธครับน้องพุทโธเด็กมีเซนส์ครับ เอฟ ซี น้องพุทโธนี่เพิ่นฝันเห็นผีผู้เฒ่าคนโบราณครับผีผู้เฒ่าคนโบราณร่างใหญ่สูงดำครับผีคนโบราณร่างใหญ่สูงดำครับมาหลายครับมาหลายคนเนาะครับเนาะเสียชีวิตไปหลายหลายปีแล้วครับนานแล้วครับเป็นคนโบราณหลายร้อยปีแล้วล่ะครับ เอฟ ซี เพิ่นมาบอกเลขจ๊ะๆน้องพุทโธว่าซั่นครับผีคนโบราณนี่ตอนนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งก็เดินทางมาทำบุญกับน้องพุทโธครับอยู่ที่วัด วัดบ้านปากน้ำตำบลกุลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ เอฟ ซี มาขอพรแล้วก็มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณต่างๆเนาะครับเนาะน้องพุทโธเพิ่นก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ต้องมาถามความฝันของน้องครับนี่ทั้งเพิ่นก็เป็นองค์ปู่พญานาคครับ เอฟ ซี มาฟังเรื่องเล่าวครับว่าผีคนโบราณนี่มาบอกเด็ดๆตัวไหนครับ เอฟ ซี สวัสดีครับน้องพุทโธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องพุทโธ
ครับผม
สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมเอ้าเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับน้องพุทโธ
ครับ ผมก็ฝันว่าผมเห็น เอ่อ ผีคนผู้เฒ่าคนโบราณครับ
ผีผู้เฒ่าคนโบราณบ่ครับ
ครับ
อืมเป็นลักษณะใดครับ
ก็เพิ่นก็สิพาดแพรมาเลยครับ เป็นเป็นเป็น
ผ้าแพรพาดบ่าบ่ครับ
เป็นนุ่งแพ นุ่งผ้าแพรมาครับ
โอ้นุ่งผ้าแพร
ครับ เป็นผู้หญิงเลยครับ
เป็นผู้หญิง
ครับ ผู้เฒ่าคนแก่
ครับ
ครับ เพิ่นก็ย่างมาหาผมนี่ครับ
ผู้หญิงคนแก่
ครับ
ครับผู้หญิงคนแก่เบิดเลยบ่ครับตามที่เห็นนั่นน่ะ
ครับ หมดเลยครับ
ผู้ชายมีบ่
ผู้ชายก็บ่มีครับ
บ่มี
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็แก่ซีดเลยครับ
ฮะ
เพิ่นก็แก่ซีดหมดเลยครับ
แก่ซีด
ครับ
เป็นเป็นหน้าตาสีซีดๆแม่นบ่
ครับ
แก่โอ้แก่ซีดหน้าซีด
หน้าหน้าตาคนแก่ๆซีดๆ
อืม
ครับ
โทรมๆ
ครับ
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 เสร็จ เสร็จแล้วเพิ่นก็มากันเป็นสิบคนเลย
ครับ
เพิ่นย่างมาหาผม เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ส่วนทิศส่วนกุศลนี่ครับ
โอ้
อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ผมก็เลยบอกว่าจะเฮ็ดไปให้ครับ
ครับ
เพิ่นก็บอกเลขผมครับ
ครับผมว่าสิเฮ็ดบุญไปให้น้องพุทโธก็เลยมาทำบุญอยู่ที่ในวัดนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้
เพิ่นก็เลยบอกเลข
เพิ่นก็บอกเลข
ครับ เพิ่นก็เลยบอกเลขเลย
อืมเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวครับน้องพุทโธ
ก็เป็นเลขสองตัวกับสามตัวนี่ล่ะครับ
ครับผม
ก็สองตัวก่อนครับ
สองตัวตัวไหนครับ
สองตัวก็หกแปดครับ
หกแปด
ครับ หกแปด
สองตัวหกแปดครับพี่น้อง
ครับ
สามตัวล่ะครับ
สามตัวก็สี่เจ็ดสองครับ
สี่เจ็ดสอง
ครับ
สามตัวนี้สี่เจ็ดสอง
ครับ
สองตัวหกแปด
สองตัวหกแปด
อย่าลืมหมุนเลขหกเป็นเลขเก้านำเนาะบ่าวแต้มพารวย
ครับแม่นครับเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันครับ
เอา ครับหมู่เพิ่นมานำกันนี่เพิ่นได้เว้าเพิ่นได้บอกนำกันบ่ครับ
เพิ่นก็บ่ได้บอกนำกันครับ
โอ้บ่ได้บอกอืม
ครับ เพิ่นก็มีผู้หนึ่งยื่น เอ่อ ออกมาบอกเองครับ
ครับมีผู้ผู้หนึ่ง
ย่างมาบอกเลขผมครับ
โอ้ผู้หญิงนั่นล่ะคนโบราณน่ะเนาะ
ครับ คนโบราณ
ครับ
คงจะมานำกันนี่ครับ
อืมคงจะมานำกัน
ครับ
ครับ
ครับผม จั่งใดอีกบาดนี้
เสร็จแล้วเพิ่นก็นั่งคุยกับผมครับ
นั่งคุยกัน
ครับ นั่งคุยกับผม
อืม
ในความฝันผมนั่นก็สิเป็นวัดร้างนะครับ
โอ้ในความฝันนั่นเป็นวัดร้าง
ครับ
โอ้ครับๆๆๆ
ก็สิเป็นแบบป่าป่าเลยครับ
เป็นป่า
เป็นป่าเลย
เป็นวัดร้างเป็นป่าเนาะในความฝันน่ะเนาะ
ครับ ในความฝัน
ครับเพิ่นอยู่ในวัดบ่ครับคนโบราณนี่
ก็ ก็ผมก็บ่รู้คือกันอาจจะมาทำบุญก็ได้ครับ
ครับ
ก็น่าจะอยู่ในวัด
แต่เห็นเพิ่นอยู่ในป่า
อยู่ในป่า
คล้ายๆวัดร้างเนาะ
ครับ
ครับผมจั่งใดอีกบาดนี้ครับ
ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้
ครับ
อืม
ผมก็ตื่นขึ้นมาผมก็เลยมาทำบุญให้เพิ่นครับมื้อนี้
ครับ
ครับ
อันน้องพุทโธนี่ได้นั่งสมาธิยังครับ
ก็บ่ทันนั่งครับ
โอ้ยังบ่นั่งกุมารทองเอาเลขมาให้บ่ครับ
ก็เอามาให้อยู่ครับ
ตัวไหนครับ
หกแปด ครับ
หกแปด
ครับ
อืมกุมารทองไอ้แดงเนาะ
ครับกุมารทองอ้ายแดง
ครับผม ครับเพิ่นเอามาแต่ไสล่ะครับกุมารทองเอาเลขมาแต่ทางใดครับ
ก็ผมก็บ่รู้คือกัน แค่บอกว่าจะเอาเลขมาให้ซื่อซื่อ
อืมเพิ่นเข้าฝันบ่ครับหรือนั่งสมาธิไปเจอกัน
นั่งสำ เข้าฝันครับ เข้าฝัน
บ่ได้นั่งสมาธิเนาะ
บ่ได้นั่งครับ
โอ้ยกุมารทองน้องพุทโธเลี้ยงไว้ครับ เอฟ ซี เอาเลขมาให้หกแปดเนาะ
ครับ
สามตัวเพิ่นบอกบ่
สามตัวก็บ่ได้บอกครับ
บ่ได้บอกครับสามตัวมีแต่ผีคนโบราณ
มีแต่ผีคนโบราณ
ครับตัวไหนก่อครับ
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองกับหกแปดเนาะ
กับหกแปด
อุ๊ยตรงกันกับกุมารทองพอดีครับ
ครับ
อาถามบ่าวแต้มพารวยทองมีสามดาว
บ่มีหยังสิถามครับ
บ่มีบ่
บ่มีหยังค่ะ
บ่มีหยังสิถามก็บ่เป็นหยังครับบัดทีนี้เฮิงบ่ไดสินั่งสมาธิล่ะบาดนี้
ก็เบิ่งไปก่อนครับ
ก็เบิ่งก่อนเนาะก็แล้วแต่โอกาสเนาะ
แล้วแต่โอกาส
ครับผม
อาจจะวันพระก็ได้
อาจจะวันพระก็ได้ครับผม เอฟ ซี อ้าวเดี๋ยวคันถ้าน้องพุทโธนั่งสมาธิมื้อใดเดี๋ยวสิมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ส่วนตัวนี้เป็นเลขความฝันแล้วก็น้องเพิ่นนี่เป็นผู้นี้มีเป็นผู้ที่มีเซนส์นั่งสมาธิเนาะครับเนาะได้ตัวเด็ดตัวดีไปฝาก เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับน้องพุทโธครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องพุทโธขอบคุณ
ขอบคุณครับน้องพุท
ครับผม
ค่ะ
โธขอบคุณครับ
รวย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 ครับ เอฟ ซี วัดหลวงปู่เงินนะครับเอามาพี่นะครับเอามาทั้งทีครับอันนี้มี เอฟ ซี เขาก็มาทำบุญหลายแหละครับ เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภขอพรขอหน้าที่การงานให้อยู่ดีมีแห้งแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ที่วัดปากน้ำเนาะครับเนาะวัดบ้านปากน้ำครับคันถ้า เอฟ ซี มีโอกาสก็มาเที่ยวมาเที่ยวเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งใกล้ๆครับมาเที่ยวอยู่ที่วัดบ้านปากน้ำตำบลกุลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ เอฟ ซี เป็นวัดใหญ่ครับวัดหลวงปู่เงินครับอายุเจ็ดร้อยปีครับแล้วก็ที่สำคัญชาวบ้านก็มากราบหลายครับละลุงละล่าละล่านี่ก็มาหลายคือกันครับ เอฟ ซี ทำบุญหลายเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขครับเพื่อเป็นแนวทางครับของน้องพุทโธก็ประมาณนี้ครับสี่เจ็ดสองหรือว่าหกแปดครับ เอฟ ซี อย่าลืมเลขหกนี่หมุนลงเป็นเลขเก้านำครับ เลขหกนี่หมุนลงเป็นเลขเก้านำครับเอาเก้าแปดก็ได้คันถ้าตรงๆก็คือหกแปดครับหรือว่าสี่เจ็ดสองเนาะกดไลค์กดแชร์ครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ